พอเราอะมีแว่นกันน้ำแต่ว่าแว่นตากันน้ํามันไม่ได้กันผีนะพี่แต่มันก็ช่วยเวลาเราดําน้ำไงเราจะได้เห็นมันชัดขึ้นเราจะได้หนีมันได้ไงน้องเห็นไหมไม่เห็นมีผีนางเงือกเลยมันกลัวเราเห็นไงใสาทำมาลองใส่ด้วยซิเอ้างั้นก็ไปใส่ดูผีนางเงือกทำไมคุณพ่อพาพวกผมมาที่นี่อีกครับข้าวก่อน ก็โดนผีนางเงือกหลอกกินหัวโขนหมดเลยอ่ะเอ้าก็น้องอยากมาไงนอดหน่อยก็ต้องตามใจน้องสิก็พ่อถามผมไหมว่าผมอยากมาด้วยหรือเปล่าเนี่ยก็ผมอยากมาเล่นน้ํานี่ครับพี่ก็น้องเขาอยากเล่นน้ําแล้วมีที่ไหนจะดีเท่าที่นี่ล่ะลูกคนก็น้อยสาก็สวยสาก็สะอาดแถมอาจจะเจอนางเงือกมาไหว้เป็นเพื่อนด้วยนะลูกนะใครบอกว่าผมอยากเล่นกับนางเงือกมันจะฆ่าผมตายอยู่แล้วแต่ครั้งนี้พ่อมีแว่นตา ว่ายน้ำมาให้ด้วยนะลูกเข็นไปกันเถอะบอมบี้เป็นเล่นน้ำกันน้องเฮ้ยพี่นี่มันตรงที่ที่เราเห็นนางเงือกดิมันจะหลอกเราอีกไหม่ะตรงนี้สินะที่เขามานั่งหลอกเราตอนนั้นน่ะแต่ครั้งนี้ ไม่เป็นไรเพราะเราอ่ะหนีแว่นกันน้ำแต่ว่าแว่นตากันน้ำมันไม่ได้กันผีนะพี่แต่มันก็ช่วยเวลาเราดำน้ำไงเราจะได้เห็นมันชัดขึ้นเราจะได้หนีมันได้ไงน้องอ๋ออย่างนี้เองงั้นไปกันเถอะพี่มันเลยไอ้ผีงางเงือกเฮ้ยบอมบี้รอพี่ด้วย เห็นไหมไม่เห็นมีผีนาเงือกเลยเฮ้ยใช่พี่อาจจะเป็นเพราะมีแว่นกันน้ำก็ได้พี่ใช่แล้วมันกลัวเราเห็นไงเป็นตาเนี่ยมันดีจริงๆเลยนะครับพี่มันกลัวเราเห็นใต้น้ำไงล่ะเฮ้ยเขามาลองใส่ด้วยซสีเอางั้นก็ไปใส่ดูผีน้ำเงือก ัวเขาเด็กหน้าแก่เขากว่าแม่ของพวกเจ้าเท่าหลายจนว่าเขาคิดว่าเขาอายุสามสิบคิดว่าเขาอายุสา